สวดอยู่ เพิ่นบวชซะก่อน บวชแล้วก็สิเรียงตามลำดับไป คือจั่งใดก็บ่จัก แล้วแต่บุญวาสนาไผมันเนาะ ถ้าลางครอบครัวกับผู้น้อยเขาก่อนผู้ใหญ่ก็มี บ่ได้ตามลำดับที่ช่วงนั้น แล้วแต่บุญแต่วาสนาไผมัน
ยิ้มหน่อย
แต่ว่ามื้อนี้บุญวาสนานี่ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับครอบครัวโสภาพอดีนะครับ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ก็อนุโมทนานำเด้อ คุณครูทั้งสอง ทั้งสาม เป็นข้าราชการทั้งสามท่าน ทำงานซอยชาติมาบัดนี้ขอออกบวช
ศึกษาพระธรรมคำสอนอยู่ในธรรมวินัย
บวชแทนค่าน้ำนม บวชเอาบุญเอา
สินได้ยิ้มหรือยัง มีว่าที่นาคเคนจิ โอ้ย ไม่ใช่
สิได้นะครับ หน้าลุ่มก็สิได้ผล หน้าดอนก็สิบ่ได้ผลปานใด หน้าแห่นาคอยู่เนี่ย มื้อนี้นาคกำลังปลงผมอยู่สามตัวครับ สามตน
ตน
อุทิศตนได้
มายืนถ่ายตัดเลย
บวชในพระพุทธศาสนา
ฉันอยู่ทีมนี้
เป็นบุตรคนเดียว พ่อเดียวแม่เดียวนะครับ เป็นลูกในท้องเดียวกันนะครับ พร้อมอกพร้อมใจกัน เป็นมื้อที่สะดวก เป็นมื้อที่
โบ
บ่ได้มีแนวขัดข้องนะครับ
ต้องไปอาบ
ราบรื่นนะครับ พี่น้องเฮาทุกคนที่ได้มามื้อนี้ก็ถือว่าเฮาได้ร่วมทำบุญสร้างกองบวชฮอดสามกองมื้อนี้ครับ